เจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี ขุนนางไทยผู้สร้างสามเมืองใหม่ในกัมพูชา เกียรติประวัติสำคัญหนึ่งของเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี คือแม่ทัพผู้ถืออาญาสิทธิ์ในสงครามอานามสยามยุทธ ซึ่งในสงครามครั้งนั้นขุนนางไทยผู้นี้ได้สร้าง เมืองใหม่ หลายเมืองซึ่งปัจจุบันอยู่ในกัมพูชา เมืองใหม่ที่ว่าได้แก่เมืองพระตะบอง เมืองมงคลบุรีและเมืองศรีโสภณ เมื่อปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี ยกทัพออกไปเมืองพระตะบองเห็นค่ายเมืองพระตะบองชำรุดทรุดโทรม จึงมีใบบอกเข้ามาพระนครเพื่อขอก่อป้องกำแพงสร้างเมืองพระตะบองใหม่ พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่สามของเจ้าพระยาทิพากรวงศมหาโกษาธิบดี ขำบุญนาค บันทึกว่า ค่ายเมืองพระตะบองทำไว้แต่ก่อนยาว ยี่สิบสาม เส้นหนึ่งศูนย์วากว้าง สิบเอ็ด เส้นชำรุดหักพังไปเป็นอันมากที่หน้าเมืองเก่าถึงฤดูน้ำฤดูฝน หน้าตลิ่งพังจะขอทำอิฐเผาปูนก่อป้องกำแพงเมือง สร้างเมืองขึ้นไปทางขึ้นไปข้างเหนือน้ำ แล้วก็โปรดอนุญาตยอมให้ทำขึ้น เจ้าพระยาบดินทร์เดชาจึงกะเกณฑ์เลขหัวเมืองทำอิฐเผาปูนตระเตรียมไว้ ลุศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เจ้าพระยาบดินทร์เดชากลับมาทำป้องกำแพงเมืองพระตะบองยาวตามลำน้ำ สิบสาม เส้นสกัดขึ้นไปบนบก สิบหก เส้นมีป้อมหกป้อง เมืองพระตะบองที่เจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี สร้างขึ้นนี้ใช้เวลาหนึ่งปี ระหว่างปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบ เมื่อสร้างแล้วเสร็จได้ทำพิธีฝังอาถรรพ์หลักเมือง เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันสามร้อยแปดสิบ มีการทำพิธีส่งพิธีพราหมณ์ฝังอาถรรพ์ที่หลักเมืองแล้วมีหนังสือกราบทูลรัชกาลที่สาม นอกจากสร้างเมืองพระตะบองใหม่แล้ว ยังได้สร้างวัดไว้ที่เมืองพระตะบองแห่งหนึ่งในบริเวณที่ตั้งทัพ เมื่อรัชกาลที่สามโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี ยกทัพไปรบกับเวียดนามในสงครามอานามสยามยุทธนั้น ยังรับสั่งให้ตั้งเมืองขึ้นใหม่ในเส้นทางการเดินทัพไปยังเมืองพระตะบอง คือ เมืองมงคลบุรี ปัจจุบันคืออำเภอหนึ่งในจังหวัดบันทายมีชัย ประเทศกัมพูชา ภาษาเขมรว่าบออนเตีย เมียนเจ และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนักองค์ด้วงเสด็จมาปกครองเมืองมงคลบุรีระหว่างปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบ นักองค์ด้วงปกครองเมืองมงคลบุรีประมาณ สี่ ปีระหว่างปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบ แต่ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสามร้อยแปดสิบ ขุนนางไทยที่เมืองพระตะบองได้รายงานไปกรุงเทพมหานครว่านักองค์ด้วงกับขุนนางเขมรบางคนได้ร่วมกันเกลี้ยกล่อมชาวเมืองพระตะบองให้อพยพไปอยู่ที่พนมเปญ เมื่อทางกรุงเทพมหานครทราบเรื่องจึงให้คุมตัวนักองค์ด้วงเข้ามาที่กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันบริเวณตำหนักหลวงที่นักองค์ด้วงเคยประทับเป็นที่ตั้งของวัดหลวงชื่อ วัดโพธิหลวง หรือมีชื่อทางการว่า วัดหลวงศรีสุวัตรอตนราม หมู่บ้านภูมิหลวงตำบลฤเซยอโกรกอำเภอมงคลบุรีจังหวัดบันทายมีชัย หลังสงครามคราวปราบเจ้าอนุวงศ์เมื่อปี สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี กวาดต้อนครัวเมืองเวียงจันทน์และเมืองขึ้น พร้อมทั้งเมืองอื่นๆลงมากรุงเทพมหานครแล้วขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อยู่ตามเมืองต่างๆหลายเมือง ในจำนวนนั้นมีชาวลาวย้อยยกมาตั้งถิ่นฐานเป็นหมู่บ้านหลายแห่งในบริเวณ เมืองศรีโสภณ ปัจจุบันคืออำเภอหนึ่งในจังหวัดบันทายมีชัย ประเทศกัมพูชา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งเมืองศรีโสภณขึ้นดังที่ปรากฏหลักฐานในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สามของเจ้าพระยาทิพากรวงศมหาโกษาธิบดี ขำบุญนาคว่า ได้ยกบ้านขึ้นเป็นเมืองก็หลายตำบล เมืองขึ้นมหาดไทยบ้านกบแจะยกขึ้นเป็นเมืองประจันตคามหนึ่งยกด่านหนุมานขึ้นเป็นเมืองกระบินบุรีหนึ่งบ้านหินแร่ยกขึ้นเป็นเมืองอรัญญประเทศหนึ่งบ้านทุ่งแขยกขึ้นเป็นเมืองวัฒนานครหนึ่งบ้านสวายเป็นเมืองศรีโสภณหนึ่ง เช่นเดียวกับเอเจียนไอโมนิเยไร เอเตียนไอโมเนีย บันทึกไว้ว่า เมืองซึ่งชาวกัมพูชาเรียกว่า สวาย มะม่วง เป็นเมืองขึ้นของพระตะบองซึ่งเจ้าคุณบดินทร์ขุนนางผู้ใหญ่ชาวสยามได้ตั้งขึ้นเป็นเมืองในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก หรือพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า โดยขึ้นตรงต่อกรุงเทพตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเมืองนี้จึงได้ชื่ออย่างเป็นทางการว่า ศรีโสภณ